Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active เอ ไอ เอส ห้าจี ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
และนี่คือรอบแจ็คพอตของ
สุดยอด
Hollywood Game Night Thailand แล้วนะครับผมมีเงิน หนึ่งแสนบาทรอคุณอยู่ พร้อมไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
นี่บอกได้เลยเมื่อกี้อเล็กกระซิบมาฝากความหวังไว้ที่ผมได้เลยครับเออ
ว่า
กล้องกล้องจับอยู่ว่าเห็นอะไรพูดอะไรยัง
บอกแล้วไงบอกให้แล้วบอกให้แล้ว
พูดอย่างนี้เลยเหรออเล็กคือแบบ <laughs> ง่ายๆสองคนนั้นจะใบ้ให้คุณตอบชื่อนั้นถ้าขึ้นมาเป็นชื่อเล่นและชื่อจริงต้องตอบชื่อเล่นและชื่อจริงถ้ามีนามสกุลมาด้วยต้องรวมนามสกุลไปด้วยตอบให้ตรงตามนั้นให้ครบหมดทุกอย่าง ถ้าได้หนึ่งชื่อได้ สองพัน บาทแต่ถ้าได้สิบชื่อ ได้ หนึ่งแสน บาท แค่สิบชื่อคุณลองนึกดูครับว่ากี่เดือนที่คุณนั่งท่องจำว่าดารามันชื่ออะไรกันบ้าง
เออ
แล้วมันก็เปลี่ยนกันเยอะ
เออ
แล้วชื่อมันก็เรียกยากขึ้นเรื่อยๆเออพร้อมแล้วขอต้อนรับเข้าสู่ซุปตาเต็มสิบเข้าที่
ยาคูยาคู
อยากคุย รู้อะไรวะ
คนเดียวที่จะสั่งให้ข้ามได้คือเขาเพราะฉะนั้นคุณต้องส่งซิกให้บอกว่าข้ามเลยอันนี้ยากหรืออะไรก็แล้วแต่พร้อมไหม
เอ่อทีมงานเซ็นเช็คไว้ได้เลยนะคะ
อ่า ดู
ชอบมากชอบมากมันๆอย่างเงี้ย
เช็คเช็คหกพันบาทนะ เช็คหกพันบาท
อ๋อ
พร้อม
สามคำ
เริ่ม
โอ้โห แฟนยาย่า
แฟนยาย่า
ณเดชน์คุกิมิยะ
เออ
เล่นเรื่อง
ขังอะไร
อะไรอะ
ข้ามข้ามดีกว่าครับ
ข้าม
ข้ามข้ามไหมครับ
ข้ามครับ
เอ เอฟ สองชนะ ประวัติได้ที่สอง
ข้ามดีกว่าครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
เรื่องสวรรค์ชั้นเจ็ดเอ
เจเจตลิน
เอ๊
เจเจตลิน
เอ่อ
คณะตลกมีชื่ออะไร
เออนี่เวลาเวลา
นี่
เตะอะไรกีฬา
บอลบอลเชิญยิ้ม
เออ
เออ แค่กระจก
เอ่อ เอแล้วอะไรเอแล้วอะไร
บี
บีอะไร
บิยอนเซ่ บิยอนเซ่
The Face The Face Mentor Mentor A แล้ว
เป็นนางแบบ B ไหนเป็นนางแบบ
บีน้ำทิพย์
มีน้ำทิพย์เออ
เออ
เอ่อ เอ
เอ่
อ
อเมื่อ
สำล้อสำล้อเรียกอย่างว่าอะไร
ซาเล้ง
ไม่ใช่สำหรับแอนแอนประเทศไทย
สำล้อ
ตุ๊กตุ๊ก
อะไรเออ
เอ่อเอาตุ๊กเดียวตุ๊กอะไร รุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่แล้ว
นักแสดงรุ่นใหญ่
ข้ามข้ามดีกว่าครับ
ข้ามไปก่อนครับ
ข้ามดีกว่าครับ
ข้ามครับ
ข้ามไปครับ
นักร้อง นักร้อง
อเมริกา
อเมริกาเลยแบบดังสุด
ดังๆคันทรีคันทรี
เอชเชอร์
ผมทองผมทองตาฟ้า
อ่า
ร้องไม่เป็น
เทเลสวิทเทเลสวิท
เย้
โอเค
แอลว่าข้าม
ข้ามครับ
ข้าม
ข้ามครับ แฟนพี่เพชรจ้า
แฟนพี่พิชจ้า
อ่านิวเคลียร์
ตุ้มเออใช่นิวเคลียร์
ชื่อเขาชื่ออะไร
ไม่ทัน มีตุ้มด้วย แทนไอ้อเล็กแทนที่จะแบบหัวเราะต่อจากตุ้มอ่ะ
นิวเคลียร์ตุ้ม
เกียร์ตุ้ม
นิวเคลียร์ตุ้ม นิวเคลียร์อ๋อมีความสุขจังเลยความสุขจังเลยชื่ออะไร
ตุ้ม
ไม่ใช่ นิวเคลียร์เขาชื่อจริงชื่ออะไร
นิติหันษา
หันษาไงอ่ามาชื่นตรงนี้ครับได้ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ข้ามไปเยอะ
บีบียอนเซ่
บิยอนเซ่
ผมชอบมาก A แล้วอะไร
บี
B
บี
B ดารา B
บียอนเซ
บียอนเซ่
่
อันนี้อินเตอร์มากๆเลยวันนี้ได้ไปห้าคนรับกลับบ้านไป
โอ้
หนึ่งหมื่น บาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับเหล่าซุปตาทุกท่านที่มาปาร์ตี้กับเราในวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ สนุกมากๆคุณผู้ชมอยากจะมาแข่งขันแบบนี้สมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปาก ซอลส์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ โตโยต้าโคโรราคลอส สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่ นมข้นหวานตราพาเลส เอ ไอ เอส ห้าจี มองเฟลอ น้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ